ตำนานแห่งนครพรายและมหาสมบัติแห่งอ่าวมรกต ในสมัยโบราณเมื่อตำนานและเรื่องเล่าถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมีนครหนึ่งที่ชื่อว่านครพราย ตั้งอยู่ใต้ท้องทะเลในอ่าวมรกตนครนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าพรายน้ำและสิ่งมีชีวิตที่แสนวิเศษ ซึ่งคอยปกป้องสมบัติที่เก็บรักษาไว้ใต้ท้องทะเล ในนครพรายมีเจ้าหญิงเมฆฟ้าวผู้เป็นลูกสาวของพระเจ้านาคิน เจ้าแห่งนครพรายเจ้าหญิงเมฆฟ้ามีความงามและความปรีชาสามารถในการปกครองอีกทั้งยังเป็นที่รักใคร่ของประชาชนและพรายน้ำ วันหนึ่งข่าวร้ายแพร่สะพัดขึ้นมาจากท้องทะเลเมื่อจอมโจรสลัดวิหคดำ ผู้นำกองทัพโจรสลัดผู้โหดเหี้ยมได้ยิน เรื่องราวเกี่ยวกับมหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ในอ่าวมรกตจอมโจรสลัดวิหคดำมีแผนการที่จะยึดครองนครพรายและขโมยสมบัติล้ำค่าเหล่านั้น เจ้าหญิงเมฆฟ้าและพระเจ้านาคินรู้ถึงภัยคุกคามนี้ และตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องนครและสมบัติ พระเจ้านาคินได้มอบหมายภารกิจ ให้เจ้าหญิงเมฆฟ้านำทัพพรายน้ำในการปกป้องนคร เจ้าหญิงเมฆฟ้าได้รับคทาน้ำมรกตซึ่งเป็นอาวุธที่มีพลังในการควบคุมน้ำและพายุเพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรูเจ้าหญิงเมฆฟ้า และทัพพรายน้ำได้ออกเดินทางไปยังอ่าวมรกตเพื่อเผชิญหน้ากับจอมโจรสลัดวิหกดำ การรบครั้งยิ่งใหญ่เริ่มขึ้นที่ทุ่งรบใต้สมุทรซึ่งเป็นที่รู้จัก ในฐานะสนามรบของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเจ้าหญิงเมฆฟ้าใช้คทาน้ำมรกตในการสร้างคลื่นและพายุเพื่อขัดขวางการโจมตีของทัพโจรสลัด ทว่าจอมโจรสลัดวิหคดำไม่ยอมแพ้เขาใช้เรือสลัดที่ทรงพลัง และทัพโจรสลัดผู้ชำนาญในการโจมตีใต้น้ำการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดและยาวนาน ในขณะที่การรบกำลังเข้มข้นเจ้าหญิงเมฆฟ้าวได้พบกับพรายเฒ่า ผู้มีชีวิตอยู่ในนครพรายมาหลายร้อยปีพรายเฒ่าได้บอกเจ้าหญิงถึงความลับของมหาสมบัติ และวิธีการใช้พลังของคทาน้ำมรกตอย่างเต็มที่ เจ้าหญิงเมฆฟ้าได้ใช้ความรู้และพลังของคทาน้ำมรกตในการสร้างพายุใหญ่ ที่สามารถทำลายเรือสลัดและขับไล่จอมโจรสลัดวิหกดำไปยังห้วงน้ำลึกทัพโจรสลัดถูกทำลายและถอยกลับไปอย่างพ่ายแพ้ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นนครพรายและมหาสมบัติแห่งอ่าวมรกตได้รับการปกป้องไว้เจ้าหญิงเมฆฟ้าได้รับการยกย่องเป็นวีรสตรีผู้ปกป้องนครและสมบัติพระเจ้านาคินได้จัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ความกล้าหาญและปรีชาสามารถของเจ้าหญิง ตำนานของเจ้าหญิงเมฆฟ้าและคทาน้ำมรกตถูกเล่าขานและสืบทอดต่อมาเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความมุ่งมั่นในการปกป้องบ้านเมือง และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเล